คือจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยนักสืบขาดแคลน นะครับแล้วก็ เหมือนตัวที่ผมถูกฝึกมาโดยท่านอาจารย์ปัด พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยท่านบอกว่าการที่จะฝึกนักสืบสักคนเนี่ยเพื่อไปดูแลประชาชนเนี่ยมันทำได้ มันหายากเนื่องจากว่ามันจะต้องเสียสละ หลายๆอย่างนะ คือมันถึงจะมีคำพูดว่าต้องมีสัญชาตญาณของหมาล่าเนื้อ นะครับก็คือ ถ้าคิดจะจับใครเนี่ยมันต้องไม่เลิกนะครับส่วนจริงๆแล้วผมก็มี ลูกศิษย์ในการฝึกแต่ว่าในสำหรับแจ้เนี่ยเขาที่เขาโดดเด่น มาเป็นอย่างแรกเลยก็คือมันต้องมี ความเป็นเขาเรียกไงอยากทำงานเพื่อสังคม อยากช่วยเหลือ ผู้สุจริตที่ตกทุกข์ได้ยากหรือเดือดร้อนเนี่ยนี่ต้องมาเป็นลำดับหนึ่งเลยแล้วมาเป็นลำดับสองก็คือต้องมีไหวพริบปฏิภาณ ในการทำงาน และข้อสำคัญที่สุดก็คือต้องเป็นผู้เสียสละ นะครับก็ปลูกปั้นเขามาตั้งแต่เขายศร้อยตำรวจโท นะครับก็เห็นความมุ่งมั่นของเขาเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็น มีความสามารถถึงขนาดตรงนี้แต่ว่าเขาพยายามพัฒนาเกินจุดคนปกติอยู่เสมอ นะครับแล้วก็วันนี้มันหมดยุคแล้วที่ตำรวจ โดยเฉพาะฝ่ายสืบสวนทำงานแล้ว ไม่เป็นที่ยอมรับ ภาพพจน์ตำรวจมันก็เลยทำให้ สื่อสารกับประชาชนไม่เข้าใจมันโทษใครไม่ได้ครับต้องโทษตัวเอง แล้ววันนี้ผมมองแล้วว่า เขาสามารถเป็นตัวอย่างไม่ใช่แค่ตำรวจรุ่นใหม่นะ รวมทั้งเยาวชน คนรุ่นใหม่ด้วยว่าจะได้เห็นว่า ตำรวจทำงานยังไงแล้วก็อยากให้น้องๆคนรุ่นใหม่ อยากเป็นตำรวจ ทุกอย่างมันรวมกันเป็นพลัง รวมกันเป็นหนึ่ง รวมใจเป็นหนึ่งเพราะมีคำพูดหนึ่งว่าตำรวจจะดีได้ผู้นำต้องมีผู้นำที่ดี ผู้นำที่ดีได้ต้องมีต้นแบบ ก็ผมก็มีต้นแบบ มีอาจารย์เป็นต้นแบบนะครับก็เอาคำที่อาจารย์ สอน มาถ่ายทอดแล้ววันนี้แม้ว่าผมจะมาอยู่แค่1 ปี 4 เดือน แต่ทั้ง ชีวิตเป็นตำรวจนครบาลนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณ ผู้ใต้บังคับบัญชาในสืบนครบาล ทุกคนเลยทั้งกองหน้ากองหลังปีกซ้ายปีกขวาแม้กระทั่ง คนถือคูลเลอร์น้ำเนี่ย ว่าวันนี้ทุกคนทำงานเพื่อประชาชนจริงๆ ตอนอบรมนักสืบ 5G นะครับท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ท่านพลตำรวจโทวินัยทองสองแล้วก็พลตำรวจตรีปรีชาธิมานมนตรีเนี่ยท่านสนับสนุนให้พานักเรียนไปดูงานที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับพอเราไปถึงเนี่ยเราไปเห็นตำรวจโลคอลเขา ดารัฐ เห็นว่าเขาจะมีชุดปฏิบัติการพิเศษซึ่งไม่ใช่ชุดปฏิบัติการพิเศษชุดใหญ่นะเขาบอกว่า มันจะเวลามันมีเหตุในกรณีคนร้ายมีอาวุธหรือต่อสู้ตำรวจเนี่ยถ้าเรารอชุดปฏิบัติการพิเศษเนี่ยมันจะมีเงื่อนเวลาเพราะฉะนั้นแล้วมันจะต้องมีชุดปฏิบัติการพิเศษในเมือง ในรัฐนั้นที่สามารถ ออกมาตอบโต้สถานการณ์ในการปกป้องไม่ให้ประชาชนบาดเจ็บล้มตายรวมทั้งตัวเจ้าหน้าที่ด้วย วันนี้ก็มาดูโครงสร้างปรากฏว่าสืบนครบาลสืบ1ถึงสืบ9เนี่ย ทุกที่เขาจะมีชุดปฏิบัติการพิเศษในกองบังคับการเองยกเว้นมชน.ยกเว้นสืบน.เพราะว่าสืบน.เนี่ยชุดปฏิบัติการพิเศษอรินทราชเนี่ยจะไปขึ้นอยู่กับ191ซึ่ง เราก็ทำงานร่วมกันแต่ผมอยากจะอุดช่องว่างเหมือนที่ไปดูงานที่สหรัฐอเมริกาก็คือ มันมีเหตุอย่างเช่น กลุ่มนักศึกษาอาชีวะทมิฬ ที่เป็นพวกผีเนี่ยที่มีอาวุธเนี่ยแล้วสืบนครบาลถ้าไปจับแล้วเขาต่อสู้ขึ้นมาวันนี้ผมก็เป็นห่วงกลัวว่าลูกน้องจะไม่ปลอดภัยกลัวประชาชนจะถูกลูกหลงหรือในกรณีที่มีกระบวนการค้ายาเสพติดอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าเราไม่ได้ก๊อปปี้เขานะแต่เอาตัวอย่างที่ดีมา จึงเอาลูกน้องทั้งหมดเนี่ยไปฝึก ยุทธวิธีแล้วยิงปืนแล้วก็มีการคัดเลือกจริงๆทำมาประมาณเกือบ6 เดือนแล้วเอาคนที่มีการยิงปืนที่แม่นมากมียุทธวิธีที่ดีแล้วเอามารวมทีมกัน สร้างเป็นชุดที่เรียกว่า พยัคฆ์ร้ายเทพนคร มันเป็นคำพูดที่ก้องหูมา ตั้งแต่สมัยผมเป็นร้อยตำรวจโท นะอาจารย์ท่านพูดอยู่เสมอ ว่าการเป็นนักสืบเนี่ยต้องเป็นหมาล่าเนื้อและต้องกัดไม่ปล่อย มันเป็นการมันเหมือนเป็นวาทกรรมที่ปลูกฝัง ของนักสืบว่าถ้าจับไม่ได้ไม่เลิกถ้าไม่รู้ตัวคนร้ายต้องไม่หยุด ไม่งั้นมันจะไปก่อเหตุ ที่อื่นอีกเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นเขาเรียกไงมันเป็นค่านิยมหรือวัฒนธรรมของนักสืบจริงๆนะ เฉพาะตำรวจนักสืบจริงๆวันนี้ผมก็เป็นแค่สื่อกลาง เอายุคในอดีตเอามาถ่ายทอดให้กับนักสืบยุคใหม่ รวมทั้งที่กำลังอบรมอยู่ด้วยเนี่ยท็อปจีเนี่ยว่าหัวใจของนักสืบเนี่ยมันต้องเริ่มต้นด้วยการเป็นนักล่าก่อน แล้วต้องกัดไม่ปล่อยครับ ปรับเปลี่ยนมากเลยนะครับปรับเปลี่ยนจากยุคในอดีตเราต้องยอมรับว่าในอดีตเนี่ย เทคโนโลยีมันไม่ทันสมัยแบบนี้ขนาดนี้ นะครับในสมัยปัจจุบันเนี่ยมันเกิน 5G แล้ว แล้วถ้าตำรวจยังตามไม่ทันโดยเฉพาะตาม คนร้ายไม่ทันเนี่ย จริงๆเราควรเอาวิวัฒนาการพวกนี้มาใช้ประโยชน์เทคโนโลยีพวกนี้มาใช้ประโยชน์อย่างเช่นมีหลายๆคดีเนี่ย เราเอาหน้าของผู้ กระทำความผิด ลง แป๊บเดียวเนี่ยมันจะมีเบาะแสจากประชาชนเข้ามาตามคอนเซปต์เลยว่าจริงๆแล้ว ตำรวจคนแรก คือประชาชนนะ แล้วมันได้ผลจริงๆ แต่ว่าเราต้องรักษามาตรฐานไว้คือต้องปกป้องแหล่งข่าวปกป้องประชาชนที่ให้เบาะแสแล้ววันนี้ เพจสืบนครบาลเราทำแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้ตำรวจยุคปัจจุบัน ควรเอาเทคโนโลยีมาปรับใช้ ไม่งั้น ท่านจะตามมิจฉาชีพไม่ทันครับ ก็สำหรับคนร้าย นะครับก็ไม่มีอะไรที่มันหนีรอดไปหรอกนะครับเพราะว่า กฎแห่งกรรมมีอยู่จริง และสำหรับคนร้ายที่เป็นตามเพจสืบนครบาลก็เช่นกันนะครับผมเชื่อว่า สักวันหนึ่งทีมงานสืบนครบาลหรือสารวัตรไหมพรมเนี่ยต้องไปเคาะประตูหน้าบ้านท่านแน่เพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านทำผิดหนีไม่รอดแต่ถ้าท่านทำแล้วไม่เลิก ท่านต้องรับ โทษแล้วก็รับสิ่งที่ท่านก่อ หลายเท่าครับ